สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการภาษาพาเที่ยวนะครับ วันนี้KruNuอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับ วันนี้อยู่ที่โบราณสถานวัดบ้านถ้ำนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราจะมาตามรอยขุนช้างขุนแผนกัน เรารู้จักที่สุพรรณบุรีนะครับวันนี้เรามาที่กาญจนบุรีเนอะมาดู กุมารทอง แม่ของกุมารทองก็คือนางบัวคลี่นะครับ วัดนี้เกี่ยวอะไรกับนางบัวคลี่เดี๋ยวตามKruNuมาครับเชิญครับ ตามมา ตอนนี้เราจะขึ้นมาที่ถ้ำม่านวิจิตรนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกัน ด้านบนนะครับ ก็อยู่ใน สถานที่เดียวกันของวัดบ้านถ้ำนะครับ ผมตอนนี้คุณนุกก็ขึ้นมาบนถ้ำนะครับเข้ามาในถ้ำและเดินขึ้นมาบนภูเขาอีกนะครับ วัดบ้านถ้ำนะครับเกี่ยวพันอะไรกับขุนช้างขุนแผนโดยเฉพาะนางบัวคลี่ตอนแรกเราเปิดเรื่องไว้อย่างนี้นะครับเฉลยเลยแล้วกันนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับหรือชุมชนวัดบ้านถ้ำเนี่ยในตำนานก็คือเป็นสถานที่หรือหมู่บ้านที่ตั้งของ บ้านของนางบัวคลี่นะครับซึ่งพ่อของนางบัวคลี่ก็คือนายเดชนะครับนายเดชหรือที่ได้รับฉายาว่าหมื่นหาญนั่นเองซึ่งเป็นหัวหน้ากองโจรอยู่ ซึ่งต่อมานะครับขุนแผนก็ได้เป็นลูกเขยนะครับได้นางบัวคลี่เป็นภรรยาแล้วก็ทำกุมารทองบุตรของนางบัวคลี่นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดู คำประพันธ์ที่ปรากฏในเรื่องขุนช้างขุนแผนนิดนึงที่กล่าวถึงความสำคัญของชุมชนแห่งนี้นะครับแล้วก็กล่าวถึงนางบัวคลี่นะครับผมจะกล่าวถึงนายเดชกระดูกดำอยู่บ้านถ้ำตั้งกองเป็นซ่องใหญ่ได้เป็นหมื่นหาญชาญชัยเป็นหัวไม้มีฝีมือลือเหลื่องลือชาสูงเกือบสี่ศอกตากลอกโพลงหนวดงงงอนปลายทั้งซ้ายขวาง ขอบตาแดงฉาดดังชาติทาเนื้อแน่นหนังหนาดูน่ากลัวอันนี้ก็คือพ่อของนางบัวคลี่นะครับหรือหมื่นหาญนั่นเองส่วนนางบัวคลี่เขาบอกว่า นางหมื่นหาญก็มาได้ภรรยานะครับชื่อนางศรีจันทร์ได้นางศรีจันทร์เป็นภรรยามีลูกสาวชื่อว่านางบัวคลี่พึ่งลุงสาวราวสัก17 ปีดูผ่องสีสำอางดังนางใน นะครับบัวคลี่นี่สวยนะครับอายุประมาณ17 ปีเท่านั้นเองนะครับก็ตกเป็นเมียของ ขุนแผนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเราไปติดตามดูนะครับในถ้ำก็จะมี หินงอกหินย้อยตามธรรมชาติที่ มีลักษณะเป็นผู้หญิงนะครับ ทางชาวบ้านเนี่ยแถบนี้เชื่อว่าเป็นวิญญาณของนางบัวคลี่ที่ผูกพันกับสถานที่แห่งนี้นั่นเองแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เป็นรูปร่างของนางบัวคลี่เป็นผู้หญิงขึ้นมานะครับชาวบ้านเรียกหินงอกหินย้อยตรงเนี้ยว่าหินแม่ย่าบัวคลี่นั่นเองแล้วไปติดตามชมกันนะครับตามคุณนุมาครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบการสำหรับการติดตามการเที่ยววัดบ้านถ้ำนะครับตำนานนางบัวคลี่แห่งวัดบ้านถ้ำเป็นมายังไง ก็รู้กันแล้วนะครับสำหรับทริปหน้าคุณนุจะพาเที่ยวที่ไหนก็ค่อยติดตามกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ